ขัดใจที่สุด ต๊ะนารากรโพสต์สอนมารยาทให้กับนักข่าวสาว กลายเป็นประเด็นร้อนแรงสุดๆ เมื่อนักข่าวสาวออกมาไลฟ์สดเล่าถึงเหตุการณ์ที่พระเอกดังด่าเหี้ยกลางลานจอดรถ ในขณะที่อีกมุมจากวงในบอกว่าพระเอกดังพูดว่าของเพียบนะ แต่งานนี้นักข่าวสาวก็ได้บอกว่ามีพยานเป็นสื่อบันเทิงด้วยกันหลายสำนัก ได้ยินว่าด่าเหี้ยจริงๆ ล่าสุด ต๊ะนารากรติยานนท์ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ว่า จากกรณีดราม่าระหว่างนักข่าวบันเทิงกับดาราชายตัวท็อปแห่งวงการ เข้าไปดูไลฟ์ของนักข่าวมาแล้ว เรื่องคำด่าหรือสาเหตุใดๆ ไม่ขอพูดถึง เราไม่รู้บริบทของเหตุการณ์ แต่ที่ขัดใจที่สุดคือคุณนักข่าวระหว่างพูดไลฟ์สด ปากก็เคี้ยวอาหารไม่หยุด ได้ยินเสียงจึบจึบจับจับเราเข้าใจว่าคุณนักข่าวต้องการความสดความเรียว คุณนักข่าวอาจกำลังหิว และยังต้องรีบไลฟ์รอให้กินเสร็จ กลัวจะช้าไม่ทันการ คุณจะไลฟ์ไปกินไปเป็นสิทธิของคุณ แต่ขอเถอะเวลาอาหารอยู่ในปาก กรุณาเคี้ยวให้หมด และกลืนลงคอแล้วค่อยพูด ขอแค่นี้เองนะจ๊ะ ปลอขออภัยที่ต้องเบลอภาพจนดูไม่รู้เรื่อง เพราะคุณนักข่าวเขาขู่จะฟ้องทุกกรณีที่มีการกล่าวถึง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ